สวัสดีค่ะทุกคน พี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งทุกคนนะคะ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ travel dot state dot gov เขาได้ประกาศเปิดรับสมัคร Green Card Lottery DV สองพันยี่สิบหก แล้วนะคะ โดยที่ทุกคนสามารถจะเริ่มสมัครได้วันแรกก็คือ สอง ตุลาคม ยาวไปจนถึงห้า พฤศจิกายน ปีคศ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะทุกคน และปีนี้ก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตตอนที่สมัคร คุณจะใช้พาสปอร์ตก็ตอนที่คุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบหก แล้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเตรียมรูปถ่ายสมัครวีซ่านะคะ โดยที่เงื่อนไขรูปถ่ายสมัครวีซ่านั้น พี่มดได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook Page mod mom wow แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ทุกคนเข้าไปดูได้ แล้วใครที่ต้องการจะถ่ายรูปเองใช้มือถือถ่ายรูป พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขการถ่ายรูปใครที่มีคำถามต่างๆเนี่ย พี่มดเคยทำคลิปตอบคำถามเอาไว้อย่างละเอียดยิบแล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะทุกคนสำหรับเพื่อนพี่น้องที่เป็นมือใหม่เพิ่งจะสมัคร Green Card Lottery เป็นปีแรกนะคะ พี่มดขอเน้นย้ำแล้วก็เตือนทุกคนนะคะว่าคุณจะต้องสมัครให้ถูกเว็บไซต์ โดยที่เข้าไปสมัครที่ ดี วี โปรแกรม ดอท สเตท ดอท กอฟ เว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียวเท่านั้นนะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ทุกปีจะมีคนที่ไปสมัครผิดเว็บไซต์ไปสมัครเว็บไซต์ของเอเจนซี่บอกได้เลยว่าคุณสมัครเองได้ ไม่ต้องจ้างเอเจนซี่ไม่ต้องจ้างใครกรอกทั้งนั้นนะคะ พี่มดเคยทำคลิปสอนวิธีการสมัครเอาไว้อย่างละเอียดแล้ว ทุกคนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะ คุณสมบัติของผู้สมัคร Green Card Lottery นั้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเคยมีวีซ่าอเมริกามาก่อนนะจ๊ะ คุณสมบัติสำคัญก็คือ หนึ่ง คุณจะต้องเป็นคนที่เกิดในประเทศที่มีสิทธิ์เข้าร่วมสมัคร Green Card Lottery นะคะ ประเทศไทยสมัครได้ และประเทศลาว สปปลาว ก็สมัครได้เช่นกันปีนี้นะคะ ส่วนรายชื่อประเทศที่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ Green Card Lottery นั้น มันจะอยู่ใน list นี้นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะไปดูได้ใน DV instruction เดี๋ยวพี่มดจะแปะข้อมูล DV instruction เอาไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะคะ และเงื่อนไขที่สองเนี่ยก็คือคุณจะต้องมีวุฒิการศึกษาขั้นต่ำมหก จบเรียนจบวุฒิมหก หลักสูตร สิบสอง ปีเต็ม จบกศน.อย่างเดียวใช้ไม่ได้ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์สมัครไม่ได้นะคะ ใครที่เรียนจบ ปวช ปวส ปริญญาตรีโทเอกสมัครได้แน่นอนคุณสมบัติคุณผ่านเกณฑ์แล้ว เพื่อนพี่น้องนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบปริญญาตรี และยังไม่มีประสบการณ์ทำงานก็สมัครได้เช่นเดียวกันจ้ะ อ่ะทีนี้จะบอกทริคนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนพี่น้องที่เรียนจบกศน แล้วคุณไม่ได้เรียนต่อใช่ไหมคะ พี่มดแนะนำให้คุณเนี่ยไปเรียนปวสต่ออย่างน้อย สอง ปีเนี่ยแล้วค่อยมาสมัคร Green Card Lottery จะดีกว่านะคะ มันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ ในกรณีที่คุณอาจจะเรียกว่า จบวุฒิม หก หรืออาจจะจบวุฒิปวชเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย สอง ปีภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาสมัครแทนได้ในกรณีที่คุณไม่มีวุฒิม หก แต่ว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานสาขาอาชีพเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าทุกอาชีพจะสมัครได้หรือว่าคุณสมบัติจะผ่านเกณฑ์คุณจะต้องเข้าไปเช็คอาชีพในเว็บไซต์ของกรมแรงงานสหรัฐที่เขาเรียกว่าเป็น โอ เน็ต ออนไลน์นะคะแล้วใน โอ เน็ต ออนไลน์เขาได้กำหนดสาขาอาชีพที่จะต้องมี เอส วี พี เจ็ด ขึ้นไปนะคะ เอส วี พี เจ็ด เนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นหลักสูตรอบรมอาชีพที่ใช้ระยะเวลา สอง ปีขึ้นไปโอเคป่ะดังนั้นคุณจะต้องไปเช็คว่าอาชีพหรือสาขาสาขาตำแหน่งอาชีพที่คุณทำเนี่ยมันผ่านเกณฑ์หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านเกณฑ์ไม่เกินเจ็ดขึ้นไปคุณก็สมัครไม่ได้อยู่ดีโอเคป่ะถึงสมัครไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าได้รับเลือกเวลาที่คุณไปสัมภาษณ์แล้วคุณไม่มีเอกสารหลักฐานมายืนยันน่ะนะคุณก็ตกสัมภาษณ์อยู่ดีโอเคไหม ดังนั้นก่อนที่คุณจะสมัคร Green Card Lottery คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณสมบัติคุณเนี่ยผ่านเกณฑ์แล้วนะจ๊ะ พี่มดเคยทำคลิปสอนวิธีเช็คอาชีพใน โอ เน็ต ออนไลน์เอาไว้ ทุกคนสามารถที่จะไปดูคลิปนี้ได้นะคะ ทีนี้มาถึงเงื่อนไขในการกรอกรายชื่อคู่สมรสหรือผู้ติดตามนั่นเองนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อคู่สมรสที่จดทะเบียนการถูกต้องตามกฎหมายในใบสมัครของคุณด้วย และคุณจะต้องใส่ชื่อลูกของคุณนะคะ ลูกทุกคนที่มีชีวิตอยู่ ลูกที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะ คุณจะต้องใส่ไปให้ครบไม่ว่าลูกเนี่ยจะอยู่กับคุณหรือเปล่า ไม่ว่าลูกเนี่ยจะไปอเมริกาหรืออยากจะย้ายไปกับคุณหรือเปล่า ต้องใส่ชื่อลูกให้ครบทุกคนด้วย แล้วก็จะต้องอัปโหลดรูปถ่ายคู่สมรสแล้วก็บุตรของคุณด้วยนะคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า คุณ แยกกันอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะ คุณจำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อคู่สมรส แล้วก็อัปเลอัปเดต เรียกว่าอัปโหลดรูปถ่ายคู่สมรสของคุณไปด้วยนะคะ อ่ะแต่ว่าคู่สมรสของคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายไปอเมริกาพร้อมกับคุณ โอเคไหม รวมถึงลูกด้วยนะคะอ่ะก็จะมีคนถามว่าแล้วผู้ติดตามใส่ใครได้บ้าง ผู้ติดตามใส่ชื่อได้แค่คู่สมรสที่จดทะเบียนกัน แล้วก็บุตรทุกคนเท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้อง แฟน คู่หมั้น ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ติดตามใส่ชื่อไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้า คุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery แล้วคุณอยากที่จะไปจดทะเบียนแต่งงานกันเพื่อที่จะพาแฟน หรือพาคู่หมั้นคุณไปไปพร้อมกันน่ะ คุณสามารถไปจดทะเบียนหลังจากที่ประกาศผลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พี่มดขอย้ำเตือนทุกคนนะคะว่าก่อนที่คุณจะสมัคร Green Card Lottery ขอให้ทุกคนศึกษาข้อมูลกฎเกณฑ์เงื่อนไข ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง อย่าสมัครแบบมั่วๆ แล้วก็กรอกถูกๆผิดๆนะคะ เพราะว่าทุกปีก็จะมีคนที่กรอกผิดแล้วพอได้รับเลือกนี่มันก็เคลมสิทธิ์ไม่ได้มีเยอะมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปนี้พี่มดชี้แจงรายละเอียดไว้นะคะ เก้า ข้อควรระวังก่อนที่คุณสมัคร Green Card Lottery รวมไปถึงไปดูคลิปนี้ด้วยนะคะว่ามันเป็นเก้าแบบว่าข้อเท็จจริงที่ทุกคนจะต้องรู้นะ แล้วก็มีคนถามว่าสำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสกันสามีภรรยาแยกกันสมัครได้ไหม แยกกันสมัครได้เพื่อเพิ่มสิทธิ์นะคะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างใส่ชื่อของคู่สมรสเป็นผู้ติดตามนะ หนึ่งคนสมัครได้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งครั้งต่อปีนะคะ ห้ามสมัครซ้ำ ถ้าสมัครซ้ำเนี่ยระบบมันมันจับได้มันรู้นะคะ คุณก็จะโดนตัดสิทธิ์นั่นแหละจ้า เดี๋ยวพี่มดจะสรุปข้อมูลทุกสิ่งอย่างที่พูดในคลิปนี้เอาไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่เกี่ยวข้องลิงก์คลิปต่างๆที่ทุกคนควรรู้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปโพสต์เอาไว้ใน Facebook Page mod mom wow ด้วยเช่นเดียวกันใครชอบอ่านก็ตามไปอ่านกันได้ค่ะ และอยากจะเน้นเตือนทุกคนนะคะว่าเวลาที่จะสมัคร Green Card Lottery เนี่ยอย่าสมัครวันแรกสุดหรือวันสุดท้าย ก็คือวันที่สองตุลาหรือวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าคนมันจะแห่ไปกันสมัครกันเยอะแล้วเว็บมันจะล่มนะคะ เลือกไปสมัครวันอื่น สมัครวันไหนก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกเท่ากัน ไม่มีใครที่เขาเรียกว่าสมัครก่อนแล้วจะมีสิทธิ์เลือกแบบจะมีสิทธิ์ได้ก่อนหรือจะได้ case number หลักร้อย ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยมีคนที่ไปสมัครแบบอาทิตย์สุดท้ายแล้วได้ case number หลักหลักร้อยหลักพันก็มีเยอะแยะไปนะคะ สิ่งที่สำคัญคือจะต้องกรอกข้อมูลให้ถูกตอนที่จะสมัครนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนและขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ว่างๆ พี่มดจะมาตอบให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามการกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย